ไหนใครห้าว
ไอ้ยาอันตีแล้วนะเว้ย เฮ้ยยิง
ได้ได้
อ่ะ
ได้แวนเฉย
เฮ้ยวันเดอร์หมดแล้ววันเดอร์หมดแล้ว แวนก็หมดแล้ว ปอมแล้ว วันเดอร์หมดแล้ววันเดอร์หมดแล้ว กดได้นะ เฮ้ยโดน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  ตีแล้วตีแล้วฟรีฟรีฟรีเปิดกล่องได้ปะ เฮ้ยมันไม่เอาแล้วมันไม่เอาแล้ว วันเดอร์ เฮ้ยวันเดอร์เสียตีแล้ว
ผมไป นะผมไปนะใครไปอ่ะ
เฮ้ยมันหมดแล้วนะมันหมดแล้วนะ